ว้าวเจ๊ลมพัดเย็นสบายจังเลยเนาะวันนี้ ลมเย็นมากมากเลย โอ้สดชื่นมากเลย
ไอ้เจ๊คนนั้นทนได้ไงวะไอ้ตัวนั้น อยู่นี่ยังได้กลิ่นเลยลมพัดมาเหม็นชิบหายเลยไม่อาบน้ำกันเลยไงวะเนี่ยโอ้ทนอยู่ได้นะเจ๊นี่ก็อุ้มไอ้นั่นไปสงสารคนแถวนั้นที่เดินผ่านจริงๆเลยลมพัดมาเหม็นชิบหายเลยขนาดฉันอยู่นี่ฉันยังได้กลิ่นเลยอ่ะ อ่าจับมือกันเจ๊จับมือกันจับมือแล้วได้แหละเอาขนมมากินดิเอาอะไรมาใส่หัวฉันมาเนี่ยมงกุฎอะไรไม่รู้อร่อยมากเจ๊อันนี้อะไรอ่ะ อาหารรสขี้เหรออร่อยจังเลยของโปรดเลย เจ๊ล้างมือบ้างก็ได้นะเหม็นปลาแดกมากเลย ล้างตูดมาหรือไงนะว้าวว้าวว้าวเสียว ว้าวอิจฉาไอ้ตัวนั้นจังเลย มีคนป้อนอาหารฉันแต่งตัวหล่ออยู่เนี่ยไม่เห็นมาป้อนฉันเลย ให้สงสารจังเลยไม่มีอะไรกินเลย ทำอะไรวะ ทำยังไงอ่ะ หิวหิวตอนนี้ มีอะไรกินบ้างเอาให้ฉันกินบ้างเด้
เจ๊ทำอะไรเจ๊ เจ๊อะไรอยู่ข้างหลังเหม็นมากเลย พี่กี้มาเลยเหม็นตูดไอ้นี่มาทำอะไรไม่ดมตูดฉัน
แต่งตัวอย่างหล่อแล้ววันนี้จะออกไปเที่ยวทะเลสักหน่อย เฮ้ยหล่อมากเลยเราเนี่ย รอสาวนัดสาวไว้วันนี้แต่งตัวอย่างหล่อเลย ใส่แว่นตาอย่างเดียวจะไปเที่ยวทะเล ฉันทำไมหล่อขนาดนี้วะเนี่ย คนมันเท่นะไม่รู้จะพูดยังไงมันหล่อก็หล่อลดความหล่อไม่ได้เลย แว่นตาอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นเลยมันมืดแต่ไม่เป็นไรทนได้เพราะว่าความหล่อเอาความเท่ไว้ก่อนมองไม่เห็นไม่เป็นไร วันนี้นัดสาวๆไว้ฉีดน้ำหอมอย่างหอมได้เรา ว้าวแต่งตัวหล่อในรอบสิบปี
ว้าวหล่อจังเลยหล่อจังเลยใส่แว่นตาด้วย โอ้ หล่อจังเลยตอนนั้นน่ะใส่แว่นตาจังเลย สงสัยหล่อฉันใช่ไหม
เดินกินไปดีๆไม่เป็นไรต้องสายหางใส่ตูดหางมันติดหน้าฉันเนี่ย ต้องเอาหางเช็ดตูดไปด้วยเดินกินไปไม่เป็นได้ไงดีๆเดินดีๆ
ใช่ใช่ใช่เดินไปดีๆไม่เป็นไรไง
ทำไมไอ้พวกนั้นมันสีเดียวกันหมดวะฉันทำไมไม่เหมือนเพื่อนวะสีดำไอ้พวกนั้นมันสักลายมาจากที่ไหนวะ ทำไมลายมันมีขาวดำอะสงสัยฉันเป็นวัวดำในฝูงวัวลาย ไอ้นกฝูงนั้นมันหากินอะไรของมันวะมันหาอะไรของมันวะแต่ละตัวคอยาวๆน่าจับบิดจิบหายเลย เอ้ยฉันจะไปไหนของฉันวะเนี่ยงงเลย ไม่รู้จะไปที่ไหนเพื่อนก็ไม่มี แฮ่เหนื่อยก็เหนื่อย เฮ้ยแฮ่เหม็นปากตัวเองมากเลย
มีอะไรกินไหมมีอะไรกินไหมอยู่ข้างล่างอ่ะ มีไหมโอ้ยสกปรกมากเลยอ่ะมีปลา มีอะไรไหม หาดูดีๆดิ อืมรักน้องจังเลยรักน้องจังเลยน้องน่ารักจังเลย น้องเอ่อน้องอาบน้ำได้อย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกลิ่นเหม็นโอ้เหม็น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 อยู่นะเอาน้องไปอาบน้ำด่วน
เออมองมองอะไรฉันเนี่ยมองอะไรฉัน มีอะไรกับฉันหรือเปล่าไม่เคยเห็นคนตาโตหรือไง ดูตาฉันสิมีเสน่ห์เหรอ บอกแล้วตาโตมีเสน่ห์ มีอะไรกับฉันหรือเปล่าหรือหรือจะเอา มองตา มองตาฉันแล้วทำไมมีปัญหา นั่งขี้แถวนี้แหละหวังว่าจะไม่มีใครมาเห็นปวดขี้หนักมากเลยหน้าเขียวมากเลยวิ่งมานี่โอ้ยไม่ทันละเอาตรงนี้แหละสงสัยไม่มีใครเห็นเรา อ้ายกินเยอะขี้เยอะเลยเราเนี่ย อ้ายไม่ไหวเลย หวังว่าจะไม่มีใครมาแอบดูนะอยู่แถวๆเนี่ย ขอปล่อยเต็มที่ ไม่ได้ขี้มาสามวันเลยฉันหายเหม็นขี้ตัวเองอยู่เลยเหม็นมากเลย
ดูไอ้ตัวนั้นสิ ป่าไม่เข้า นั่งอยู่กลางทุ่งหญ้าขี้เลย ไม่มียางอายเลยหมาน่ะ ง่วงจังเลย ง่วงมากเลยตอนเนี้ย พักผ่อนไม่เพียงพอหรือยังไง กลางคืนก็ไม่หลับไม่นอน ที่นอนไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะ กลางวันนี่ง่วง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 
เอ๊ะ เป็นอะไรกันนะฮะ ฮะ พูดอะไรกันนะฮะ มีเรื่องอะไรกันฮะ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  ฉันชอบแอบฟังเรื่องชาวบ้านนะ มีอะไรปะมีอะไรอะ มีอะไรบอกเจ๊ด้วยนะ ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย อยู่ดีๆเจ้าของเอาฉันมาปล่อยข้างทาง และเจ้าของฉันไปไหนวะเนี่ย ฉันมาอยู่นี่เอาฉันมาทิ้งไว้เนี่ยมา งงมากเลย ฉันจะไปไหนวะเนี่ย ว้าว วันนี้ฉันไปแสดงละครเนี่ย ฉันแต่งตัวนี่แบบพระเอกเลย มีหมวกใส่ด้วย ว้าว หล่อมากเลย ใครๆกินนะพ่อใครๆกิน
ค่อยๆกินนะเจ๊ หากินไปเรื่อยๆ อย่ากินเร็วล่ะ
เอ้ยเพื่อนดูที่นู่นสิ ดูนู่นสินายเห็นนู่นไหมไม่เห็นมีอะไรเลย นู่นไกลๆนู่นนะ นายจะก้มดมหำตัวเองได้ไหมวะเนี่ยฉันบอกให้ตัวเองดูนู่นดูนู่นไกลๆนู่นนู่นนู่น ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย มองหน้าฉันได้ไหม มองหน้าฉันได้ไหมไม่เคยเห็นคนหล่อเหรอฮะฮะ ตาฉันมีเสน่ห์ใช่ไหม ตาโตใช่ไหมมีเสน่ห์ใช่ไหม คนมันหล่อช่วยไม่ได้
มีอะไรกับแก๊งพวกฉันหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า ช่วยฉันดิ ช่วยฉันดิ มีอะไรกินหรือเปล่าข้างนอก เอาพวกฉันออกไปดิ
ดูการเดินโชว์สเต็ปของฉันเซหมุนหมุนให้ดูด้วยเฮ้ยนายทำได้ไงมาพวกโอ้นายทำได้ไงสุดยอดมากเลยเจ๋งจริงๆเลยหมุนได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยพวก ใครว่ามาแอบถ่ายเรา ดูสิ เอ้ยดีนายไปตัดขนบ้างก็ดีนะ เดินอยู่ที่นู่นกลิ่นลอยมาถึงนี่เลย เออไอหมาเด็กๆพวกนี้ทำไมมันดูสวยจังเลยวะ แต่เออไปตัดขนด่วนนะอาบน้ำหน่อยก็ดีเหมือนกันนะฉันอยู่ที่นี่นี่โอ้โหรับไม่ไหวเลยขนาดอยู่ไกลๆนะกลิ่นลอยมาถึงนี่เลยอาบน้ำกันบ้างเลยไงเนี่ยเด็กๆ และเด็กๆพวกนี้มาทำอะไรกัน เอ้ยนี่นี่ นี่เราสี่ตัวมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้
ใครเอาเรามาปล่อยไว้ที่นี่วะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ตื่นมาก็อยู่ที่นี่แล้วนี่มันที่ไหนวะเนี่ย อาหารก็ไม่มีกิน กลับบ้านยังไงวะเนี่ย สี่ตัว โดนเอามาปล่อยวัดแล้วมั้งเนี่ย